สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาอ่ามาชมที่ฟาร์มเพชรขวัญใจฟร์าม ติดอยู่ถนนหนองสองห้องบ้านไผ่อยู่ติดถนนเลยเนาะค่ะอ่าเดี๋ยวสิพาไปชมว่ามื้อนี้มีหยังมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เช้าวันพุธเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มีควายมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็งัวบรรยากาศเช้าก็สิประมาณนี้เนาะค่ะแดดบ่ออกค่ะ คาดว่าน่าสิตกหว่างแลงอยู่นะคะฝนอ่าเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งควายกันเลยค่ะ ตัวนี้แม่จับเด้อค่ะพี่น้อง ท้องอยู่ประมาณเจ็ดเดือนสูงอยู่ร้อยสามสิบบวกค่ะ อ้าว มันนี่มันเป็นอิหยังเหรอ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง ตื่นเท่าใดบ่ค่ะ สูงอยู่ร้อยสามสิบบวกเนาะค่ะตัวนี้ ท้องเจ็ดเดือน แข้งขาดี นมสี่เต้าเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งนมเพิ่นงามงามพี่น้อง นี่ค่ะ อ่างใหญ่นะคะแม่นี่ แม่นี่เป็นควายอ่างใหญ่เด้อค่ะ เบิ่งหน้าเพิ่นค่ะพี่น้องโหนกปานงัวเลย นี่ล่ะค่ะจับมูลล่า เปิดไว้ที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ โทรมาได้เบอร์ศูนย์แปดแปดสามหนึ่งแปดหกเก้าเจ็ดห้าค่ะ พ่อสมปองผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กดโทรเข้ามาเลยเด้อค่ะเด้อ ต่อไปสิพาไปเบิ่งแม่เผือกนะคะ